สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ได้ของฝากจากเมืองไทยเพื่อนดูสิ มี ใบมะกรูด มะเขือ แล้วก็ ผักชีใบเลื้อย มีสะเดาด้วยเพื่อน สะเดาแล้วก็พริก ได้พริกมาแล้วก็มะขามมาด้วยเพื่อน เต็มเลย แล้วก็มะละกอหนึ่งลูก น้องจอยเขาเอามาให้ มีมะม่วงด้วยดูสิมะม่วงลูกหนึ่งเพื่อนโอ้สวยจังเลย มีตะไคร้ด้วยตะไคร้ตะไคร้ น้องจอยเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยค่ะเพื่อนเขาเอามาฝาก แล้วมี อันนี้น่าจะปลูกได้นะน้อยว่า เพราะว่าเขามีรากด้วย แล้วก็ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำแล้วก็เผื่อจะปลูกเนาะแต่น้อยปลูกตะไคร้ไม่เคยขึ้นเลยเพื่อน เดี๋ยวน้อยจะใส่ถุง ได้มาหลายลูกเลยต้นนี้ลูกนี้ อืมโทษทีเพื่อน อืม สะเดา เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกะปิเนาะเพื่อนเนาะ อร่อยมากเลยเนาะ มะขามมูมะขาม อืมน้ำลายไหลตำมะขามกิน โอ้ แน่นมากลูกมันเนื้อแน่นมากแล้วก็มะเขือ ดีจังเลยเนาะเพื่อนเนาะ มะละกอมะละกอนี่ก็ใหญ่มากนะมะละกอ น่าถ้าทานจะประมาณเกือบกิโลกว่าๆน้อยน้อยว่า เยอะมากเลยดูสิเห็นไหม กล้วยนี่กล้วยของที่นี่กล้วย มีพริกด้วยอู้พริก อืมอร่อยอร่อยอร่อยเพื่อน เดี๋ยวต้องจัดเลย วันนี้เพิ่งกินตำแตงไปอีกแล้ว เดี๋ยวต้องต้องจัดเอาตำมะละกอพรุ่งนี้ อร่อยอร่อย น้องไปแล้วล่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ